ก็ฝากไปถึง พี่ๆของ Nakeandthecity ขอบคุณที่ทำให้ผมมีรายการดีๆได้ดูตั้ง2รายการสำคัญนั่นคือ The Naked Show โทรทัศน์กับ3แยกทีวีขอบคุณพี่ๆมากที่ทำให้ผมได้ดูรายการเหล่านี้ฮะก็ ผมก็ขอฝากแนวทางอะไรบางอย่างนิดนึงนะฮะ คือเนื่องด้วยว่าผมทราบดีว่า2รายการนี้จะหลุดผังของวันช่องวันดิจิตอลทีวีเนี่ยผมบอกเลยว่าผมแนะนำขอบอกเลยว่าผมขอโทษจริงๆที่ไม่ได้ อาจจะไม่ได้หน้าไมค์ไปในเทปสุดท้ายนะฮะแต่ก็ผมขอฝากอะไรนิดนึงนะฮะ ลองทำขึ้น YouTube ดูครับโดยไม่ต้องผ่านช่องวันฮะทำขึ้น YouTube เองเลยแค่อาจจะแบบว่าไปคุยกับ Google ประเทศไทยดูครับเพราะว่าตอนเนี้ยประเทศไทยเนี่ย มี Google ประเทศไทยและก็ YouTube ประเทศไทยครับ เพราะว่าหนึ่งคือประเทศไทยตอนเนี้ย เป็นประเทศ ล่าสุดมั้งที่ได้ใช้เนี่ยฮะ Google Hangout on Air คือ สามารถชมกันสามารถทำรายการสดได้ ครับ ซึ่ง สามารถทำรายการสดได้ด้วยการพูดคุย ใน Google Hangout ซึ่งตอนนี้ผมก็ใช้มันอยู่ครับ ใช้ในหลายรายการด้วยครับ น้าน่าจะลองทางน้าน่าจะลอง นำสามแยกมาทำเป็นเวอร์ชัน Hangout นะครับเพราะว่าผมก็เคยทำมาแล้วครับ และอย่าง The Naked Show โทรทัศน์เนี่ย น่าจะทำเป็นแบบว่าทำเป็นแบบ Uncensored ไปเลยฮะ ทำ The Naked Show โทรทัศน์แล้วอัพขึ้นปล่อยขึ้น YouTube แล้วแบบทำเป็นแบบ Uncensored เลย และที่สำคัญอีกอย่างตอนนี้ Google ประเทศไทยเนี่ยเปิดโอกาสให้คนไทยเนี่ยสามารถที่จะ ผลิตคอนเทนต์แล้วนะฮะมีเงินใช้ได้เลยเพราะว่า สามารถหารายได้จากการที่ ทำคลิปแล้วได้เงินฮะ ลองดูนะครับฝากไปถึงพี่ๆ Nakeandthecity แล้วก็โดยเฉพาะน้าเน็กด้วยนะครับ ก็ขอบคุณที่ทำให้ผมมีประสบการณ์หน้าไมค์กับสามแยกนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ทำให้ผมชอบดูรายการนี้ครับ หลายๆชื่อผมหลายๆชื่อสามแยกก็มาจากผมบ้างเหมือนกันนะฮะ <coughs> ก็ขอ ขอบคุณสามแยกมากครับที่ทำให้ผมต้อง ลุกขึ้นมาติดตามแล้วก็ ทำคลิปขอบคุณ ถึงวันนี้สามแยกจะต้องหลุดจากผังไปแต่ไม่เป็นไร ในอนาคตสามแยกก็อาจจะคืนชีพอยู่บน YouTube นี่แหละครับ ขอให้พี่ๆ Nakeandthecity โดยเฉพาะน้าเน็กเนี่ย ช่วยพิจารณาสิ่งที่ผมพูดดูแล้วก็ เอาไป พัฒนาและเตรียมพร้อมเพื่อ ทำสามแยก Gen 4 เป็น Hangout Edition และ Live ด้วยครับโอเคครับมาพูดแค่นี้นะครับขอบคุณครับ สามแยกและ The Naked Show โทรทัศน์ สวัสดีครับ